กราบแม่ชีเจิ้นค่ะ เป็นผู้ฝึกใหม่นั่งสมาธิ แล้วเกิดสภาวะหลังแข็ง ตัวเริ่มโยก แต่ยังรู้ลมและคำภาวนาพุทโธ ดูอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ ควรทำยังไงต่อคะ
ดูอย่างที่มันเป็น ส่วนใหญ่การปฏิบัติเนี่ยเราจะไปตีเอาการนั่งอย่างเงี้ยคือการปฏิบัติผมบอกพูดอยู่บ่อยๆว่า คนเวลาจะทำสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิตัวตรงต้องอย่างเงี้ยคือภาวนา แต่ภาวนาจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับอิริยาบถเลยนะ แต่คือตัวสติต่างหากที่เป็นบาทฐาน อะไรก็ได้ที่มีความรู้สึกตัวถึงให้มาอยู่กับลม นั้นมันเป็นในลักษณะเนี้ยปุ๊บอะไรเกิดขึ้นให้รู้เรามีแค่หน้าที่รู้ รู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นจะวางของมันเองแต่มีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเราสงสัยอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเราเข้าไป หาคำตอบ ตั้งคำถามหาคำตอบใครตอบตอบตัวเอง <laughs> แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยจบไม่เป็น พอเราทีเนี้ยพอเราคิดว่าอย่างเงี้ยคือการภาวนามันก็จะวันละชั่วโมง เช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมง มันเลยไม่ balance เลยไม่พอดีกัน กิเลสเลยไปซะส่วนใหญ่ พอมีทุกทีนึงอ่ะมานั่งดูทีนึงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไม่อยู่ ไม่มีทาง ภาวนาจริงๆเนี่ยคือการพัฒนาจิตพัฒนาใจตัวเองให้มีศีลมีธรรมขึ้นมา คือมีสตินั่นเอง เมื่อใดที่มีสติศีลก็อยู่ในนั้นสมาธิก็อยู่ในนั้นปัญญาก็อยู่ในนั้นมันคือสิ่งสิ่งเดียวกัน แต่เราจะเอาอิริยาบถการเดินจงกรมการนั่งสมาธิเป็นบาทฐาน ซึ่งเป็นเรื่องที่ห่างไกลอยู่ เพราะสมาธิที่มันเริ่มเป็นแล้วมันไม่มีเข้ามีออก ไม่ต้องมานั่งนั่งเนี่ยมันต่อให้นั่งมันก็ไม่เป็นสมาธิหรอกมันนั่งคิด <laughs> มันยังไม่เป็นสมาธิจิตยังไม่เป็นสมาธิเลย ยังไม่รู้จักให้ใครเลย มันจะเป็นกุศลเป็นเจริญขึ้นมาได้ยังไง ยังมีแต่ด่าคนโน้นเกลียดคนนี้อยู่เลย มานั่งปุ๊บคนข้างหน้าก้มกราบตดไปทีนึงเอาละเริ่มอยู่ไม่ได้ละ <laughs> เพ่งโทษทันทีเพราะอะไรเพราะใจที่มันก็ไหลไปตามความเคยชินของมัน มันไม่เคยเห็นเลยว่าใจที่ออกไปเบียดเบียนคนอื่นอ่ะคือมันมีความทุกข์เผาอยู่แล้ว มันถึงออกไปเบียดเบียนเขา สิ่งแรกที่มันเบียดเบียนกลับคือตัวมันเอง ไม่เคยเห็นตรงนี้เลยนะถ้าไม่เคยฝึก พอเราจะไปเอาความสงบซะส่วนใหญ่เป็นสมาธิ แต่สมาธิจริงๆกลับคือความตั้งมั่น เห็นอาการ นี่แหละ ถ้าไม่มีสมาธิไม่มีทางเห็นนะ ตัวสมาธินี่คือตัวเห็น เมื่อใดที่ศีลสมาธิปัญญาเป็นกำลัง นั่นคือตัดกระแสตัวนี้ได้ทีเนี้ย เราจะเห็นเลยว่า เมื่อใดที่ความคิดอารมณ์ตั้งขึ้น แล้วกลับมาลมตัดได้ ตัดอารมณ์นี้ได้ นั่นแหละคือปัญญา ปัญญาจริงๆไม่ได้รู้อะไรมากเลยนะ ไม่ใช่รู้ต้องอธิบายขยายได้เยอะๆ ปัญญาจริงๆกลับเป็นการหมดรู้ กลับไม่มีเรื่องมีราวให้รู้ รู้ที่มีเรื่องมีราวนั่นแหละหลงรู้ทีเนี้ย แต่คนเราส่วนใหญ่ไปติดตัวนั้น ต้องรู้เยอะๆ ถ้าไม่รู้คนมาถามจะอธิบายยังไง <laughs> เนี่ยไปก่อนละ ความคิดนำไปอีกแล้ว